มะระขี้นกมีประโยชน์ต่อสุขภาพมากมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด และมีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระ นอกจากนี้ยังช่วยในเรื่องระบบขับถ่าย ลดคอเลสเตอรอล และมีวิตามินและแร่ธาตุที่จำเป็นต่อร่างกาย ประโยชน์ของมะระขี้นก ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด มะระขี้นกมีสารที่ออกฤทธิ์คล้ายอินซูลิน ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด และเพิ่มความไวของอินซูลิน มีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระ สารต้านอนุมูลอิสระในมะระขี้นก ช่วยปกป้องเซลล์จากความเสียหาย และชะลอความเสื่อมของเซลล์ ช่วยในการย่อยอาหาร มะระขี้นกมีใยอาหารสูง ช่วยกระตุ้นการขับถ่ายและลดอาการท้องผูก ช่วยลดระดับคอเลสเตอรอล มีงานวิจัยพบว่ามะระขี้นกสามารถช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลรวมและ LDL คือคอเลสเตอรอลชนิดไม่ดี บำรุงสายตา มะระขี้นกมีวิตามิน A ซึ่งจำเป็นต่อสุขภาพของดวงตา บำรุงผิวพรรณ วิตามิน A และสารต้านอนุมูลอิสระในมะระขี้นก ช่วยให้ผิวพรรณสดใสและมีสุขภาพดี ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน มะระขี้นกมีวิตามินซีสูง ซึ่งมีส่วนสำคัญในการเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย ช่วยลดน้ำหนัก มะระขี้นกมีแคลอรี่ต่ำ และมีใยอาหารสูง ทำให้รู้สึกอิ่มนาน ช่วยในการควบคุมน้ำหนัก ข้อควรระวัง ผู้ที่ทานยาเบาหวานควรปรึกษาแพทย์ก่อน เนื่องจากมะระขี้นกมีฤทธิ์ลดระดับน้ำตาลในเลือด การทานร่วมกับยาเบาหวาน อาจทำให้ระดับน้ำตาลต่ำเกินไป อาจมีอาการไม่พึงประสงค์ การทานมะระขี้นกในปริมาณมาก อาจทำให้เกิดอาการท้องเสียหรือปวดท้องได้ สตรีมีครรภ์และให้นมบุตรควรปรึกษาแพทย์ก่อน ยังไม่มีข้อมูลเพียงพอเกี่ยวกับความปลอดภัยของมะระขี้นกสำหรับสตรีมีครรภ์และให้นมบุตร การรับประทาน สามารถรับประทานได้ทั้งผลสด ใบ หรือนำไปปรุงเป็นอาหาร ควรทานในปริมาณที่พอเหมาะ เพื่อหลีกเลี่ยงผลข้างเคียง หากมีข้อสงสัยหรือข้อกังวล ควรปรึกษาแพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพ